สวัสดีค่ะ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้มีองค์ความรู้ดีๆมาให้พี่ๆติดตามกันอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ หรืออยากจะให้ศูนย์นำองค์ความรู้อะไรมาเผยแพร่นะคะ รบกวนนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้นะคะมาดูการลากลูกปลานะคะ จะเป็นลูกปลานิลนะคะ ปลานิลแปลงเพศนะคะ ที่เรานำมาอนุบาลไว้ในบ่อดินนะคะ นี่จะเป็นทีม Adventure บ่อดินนะคะ เหล่าเทพทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรารอดูนะคะ นี่ค่ะ มาขนาบข้างซ้ายขวาแล้วนะคะ ค่ะ อากาศเป็นใจมากเลยค่ะ ฝนกำลังจะตกแล้วค่ะ นี่ค่ะ กระบวนการลากนะคะ ด้านล่างเราก็จะจัดตีนอวนไว้ด้านล่างอย่างนี้นะคะ
มันรังนะแต่ไม่รู้มันมันไม่กี่ตัวนะว่าพอตั้มนั่นจะบินอยู่
นี่ค่ะ ก็จะใช้ทีมงานประมาณหกคนนะคะ หกถึงเจ็ดคนนะคะ ต่อการลากหนึ่งครั้งนะคะ
ไอ้รังอยู่เนี่ยหรือว่ารังจะไอ้รังเดี๋ยวเข้า
นี่ด้านล่างนะคะ ก็จะใช้วิธีการ
ตัวที่เลี้ยว
ใช้เท้านะคะ หรือว่าใช้มือนะคะ ถ้าเป็นบ่อตื้นๆก็จะก็จะใช้มือในการจับ
อยู่ในรั้ว
ให้อ่าด้านล่างนะคะ ให้ขนานกับพื้นบ่อไปเลยนะคะ หรือแนบชิดกับพื้นบ่อส่วนด้านบนนะคะ ก็ถ้าเห็นคนที่อยู่กลางบ่อนะคะ ก็จะใช้มือจับประคองเอาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ปลาลอดจากด้านบนนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งบ่อนี้นะคะทำการลากไปหลายรอบแล้วนะคะ เป็นปลานิลแปลงเพศนำขึ้นมาจำหน่ายในโครงการเงินทุนหมุนเวียนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ พอใกล้ที่จะถึงในส่วนของสิ้นสุดของขอบบ่อนะคะ เขาก็จะทำการตีอวนนะคะ
นั่นลง
โค้งเข้ามานะคะ
อันนี้ไม่รู้ หัวมา
นี่ค่ะ
น้ำรถกันเร็วจะว่าเราได้
นี่ซุปของเรานะคะ คนน้อยก็จะมาช่วยด้วยนะคะ
ว่ามันไอ้นู่นกันจับที่ได้
พอถึงขอบบ่อก็จะทำการยกตีนอวนขึ้นมานะคะ แล้วก็ปิด พับไว้นะคะ เพราะเราจะทำการไล่
ติดแล้วไหมโผล่มาแบบนี้
นี่นะคะ
วันนั้นละมาตอนนี้จะติดเดี๋ยว
ไล่ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของอวนนะคะ นี่ค่ะ ไล่แล้วก็มาเจอกันนะคะ ก็จะใช้สวิงนะคะในการ รวบรวมพันปลาแล้วก็นำใส่รถค่ะ
รู้ตารู้จะเออ เม็ดเดียว เออ ไม่ซื้อนะตั้งเดียว อ่า อย่าที่เยอะนะ เออไม่ต้องเยอะต้องเราจัดเอง
เวลาการเวลาการลำเลียงนะคะ เราเวลาเราตักใส่สวิงนะคะ เราจะไม่ตักจำนวนปริมาณปลาเยอะนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ความเสียหายแล้วก็การทับกันของลูกปลานะคะ ก็จะมีการกำจัดขยะออกนะคะ นี่ค่ะ
เอาสักที
นี่ค่ะ
เฮ้ย
ทีมงานนะคะ ก็จะทำการลำเลียงนะคะ ลูกปลานะคะ ไปใส่ในส่วนของบ่อปูนนะคะ เพื่อจะนำไปพักปลานะคะ ก่อนที่จะจำหน่ายนะคะ ฝากติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ด้วยนะคะ ถ้าท่านใดอยากรู้ข้อมูลหรือองค์ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ ก็สามารถสอบถามหรือคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ